สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ The Walking Dead A New Frontier นะครับสำหรับพาร์ทนี้นะครับก็ต่อจากครั้งที่แล้วกำลังดูเดือนเลยทีเดียวเพราะว่าคอมนไทยไปยิงคนตายนะครับเราก็ตอนนี้เราต้องเดินมาหาหมอนะครับอิลินอนะครับโอ้คนนี้เราหมอโอ้โหสวยเนี่ยเออ ฉันเจอเรื่องแย่มากๆเลยเชิฉันเถอะนั่งก่อนสิเดี๋ยวฉันดูให้ฉันชื่ออิลนอนะฮาวเวียคุณเรียกผมฮาวีก็ได้นะคนนี้คือนางเอกหรือเปล่าเนี่ยอคุณนาขอบคุณนะที่ช่วยผมประทับใจมาก อย่างน้อยก็ดีน,นะครับถ้าถ้าได้คนนี้<ต>มาเป็นนางเอกเนี่ยไม่งั้นไอีน่น่ะไอ้เมีย <c oughs> ของพี่เรานี่มันจ้องจะจับเราไปนี่แน่เลย <c oughs> ได้ยินมาว่าคุณมากับสาวน้อยที่ชื่อคำเมนไทยคนที่ยิงเป่าสมองของคนขายกระสุนปืนน่ะสิมันก็ถูกส่วนหนึ่งนะแต่เธอไม่ได้ตั้งใจฆ่าเขาหรอกมันเป็นอุบัติเหตุน่ะ ทำไมคนที่มาที่นี่ชอบสร้างกับปัญหากันนักนะอย่าเข้าใจฉันผิดนะส่วนใหญ่ฉันจะชอบอยู่ห่างไกลจากปัญหานะงแะโอเคฉันเข้าใจนะฉันรู้ว่านายไม่ได้เป็นคนเหนียวไกลแต่ว่าเป็นแม่สาวน้อยคำนิทายนั่นแหละ แต่ฉันชอบเธอเนะเธอไม่ค่อยแคร์อะไรดีย่ะเธอจะทำสิ่งที่เธออยากทำเท่านั้นมีติดใจที่มุ่งมั่นดีใช่เธอเป็นนักรบที่ผ่านสงครามมามากออดีเลยฉันต้องการเธอเพราะว่าเธอสามารถพาฉันกลับไปช่วยครอบครัวของฉันได้ฉันขอโทษนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริงแล้วก็ฉันคงทำมันพังทั้งหมด ฉันปล่อยให้พวกเขาอยู่ที่นั่นโอ้มาแล้วคลเมนไทายเฮ้ทิปเป็นไงบ้างคไทายกับฉันมีเรื่องคุยกันนิดหน่อยครั้งนี้เขาจะปล่อยเราไปนะใช่แล้วเราก็จะปล่อยให้พวกนายไปที่ลานเก็บของเก่ากันเองเอาตามตรงนะฉันไม่อยากให้เธอเขามาอยู่ใกล้เมืองของเรานแล้วพวกเราก็จะไปกันตอนเช้าหลังจากที่ทุกอย่างปลอดภัยแล้วพวกเธอสองคนนอนอยู่ที่นี่แหละ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ฟังนะบางทีเราอาจมีทางอื่นทางด้านหลังเนี่ยมีประตูเอาไว้หนีเพราะฉะนั้นเราอาจจะหนีกันไปคืนนี้เลยก็ได้นะมันทำไมชวนเราไปอ่ะนี่เธอพูดจริงเหรอเธอจะทำอย่างนั้นเพื่อฉันเนี่ยนะ พนายบอกว่านายไม่ได้เป็นตัวสร้างปัญหานี่ฉันจำคำนายได้นะเอาละเดี๋ยวฉันไปดูผู้ป่วยคนอื่นก่อนแล้วลองไปคิดดูนะอีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวฉันกลับมาฉันไม่คิดเลยนะว่าเขาจะทำงั้นเธอคงมีอะไรซ่อนอยู่มังบางอย่างนั้นเหรอฉันยังเชื่อใจทิฟมากกว่าเชื่อใจเธอเลย แต่ว่าครั้งนี้นายเป็นคนเลือกเองีงเมื่อไปถึงล้างเจ็บของเก่าแล้วแล้วเราก็ค่อยแยกกันเอาครับเราต้องหนีไปกับสาวนะครับแหมสาวสวยชวนหนีตอนคืนเราต้องไปนะครับแต่ว่าถ้าไปตอนเช้านี่ก็จะมีทิปมาช่วยมันก็น่าจะเก่งอยู่นะ ทีนี้ก่อนอื่นเราขอโทษคำเมียนไทยเรื่องที่เราพูดความจริงไปก่อนฉันขอโทษนะแต่ว่าฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำเออบีแต่ครั้งหน้าให้ทำตามฉันนะเข้าใจไหมนายไม่ควรไปเชื่อใจใครอย่างนั้นนะคำเมียนไทยเอาละเลิกพูดได้แลวหมอสาวนั่นเธอบอกว่าใช้เวลาอีกสักพักเลยฉันจะใช้เวลานี้หลับก่อน นี่ยังใส่หมวกมาตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับหมวกใบเดิมเลยเหมือนหน้าผากของคามีนไทยเป็นแผลแผลอะไรไม่รู้เหมือนแผลของแฮร์รี่พอตเตอร์เลย ออันนี้อ๋อนี่ไงนี่คือเคนนี่นะครับที่อยู่กับเราในภาคที่แล้วนะครับกำลังสอนเมนไทยขับรถอยู่อันนี้เป็นน่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตนะครับที่คเมนไทยกำลังคิดถึงอยู่แต่ว่าไอเด็กหลังรถนี่คือใครไม่รู้ซึ่งว่าน่าจะเป็น เด็กที่อุ้มมาที่ชื่อ AJ นะครับอันนี้เป็นเรื่องราวต่อจากทสซีซั่นสนะครับที่3ามคนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ f ลอรลิดากันนะครับ <You S 1> เพราะว่าเขาลือกันว่าอยู่ที่นั่นน่ะมันไม่มีพวกซอมบี้อยู่นะครับฉันไม่สามารถทำให้เขาพูดได้เลยเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องพูดแล้วนะ เอาหนะ้าเครื่องทำความร้อนน่นะมันพังเขาอาจจะหนาวก็ได้เขาเลยไม่พูดหลังจากที่เราไปถึงฟลอริดานะเราก็จะผ่านพ้นความหนาวนี้เราจะทิ้งพวกหิมะให้มันอยู่ที่นี่นี่แหละโอ้นี่คุณร้อนเล่นหรือเปล่าข้างนอกหนาวจะตายเนะี่ยมันจะมีมีหน้าหนาวอีกต่อไปคอมเนท้ไทยไปถึงนู่นนะฉันจะสอนเอเจตตกปลาแล้วก็ว่ายน้ำดูพระอาทิตย์ขึ้นในทุกๆเช้าพวกเราสามคนไง เวลาตอนนี้ฉันว่าเธอต้องเข้าไปที่เกียร์สามได้แล้วนะนั่นแหละเยี่ยมมากทอมินทายกว่าจะถึงฟลอริดาฉันว่าเธอคงขับรถเก่งกว่าฉันแล้วแหละผมชอบขับรถนะมันสนุกดี อ้ทำในเหมือนความเร็วมันเพิ่มขึ้นเนี่ยดูดูลอดหน้าต่างไปเนี่ยเหมือนคำบินททยขับเร็วมากเลยเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยไม่ไม่ไม,ไม่โอ้รถสายนะครับเฮ้ย,อยออโอ้โหกดทัน โอ้ยดิบมาเลยฮนะโอ้หัวโคกอมีซอมบี้ใกล้ๆด้วยงานเข้าแล้วครับทีนี้อ๋อหัวแตกเพราะงี้หรือเปล่าที่เป็นรอยแผลเป็นอ <AJ? S 1> โอ้ดีรัดเข็มขัดอ, <Kenny! S 1> อ้าวเคนนี่โอ้อยู่นู่นครับ โอ้โหอ๋อเคนนี่มันกำลังเอื้อมตัวไปข้างหลังกำลังจะจับเอเจนะครับแล้วก็รถมันชนต้นไม้พอดีมันเลยไม่ได้รักเข็มขัดโอ้สภาพเละเลยเอเจปลอดภัยไหมออ๋ช่วยฉันขึ้นไปหน่อยสิกดคิวครับรัวๆมาอ๋อ ผมกดเร็วๆแล้ว,ลวนนเนี่ยไม่ขึ้นโอ้ยฉันไม่รู้สึกอะไรเลยเฮ้อมั้นท้ายฉันไม่รู้สึกอะไรแล้วฉันไม่รู้สึกถึงขาของฉันแล้วเนี่ยเดี<ม>๋ยวฉันจะพาคุณเข้าไปในรถฉันไม่ไม่ต้องฉันไม่รู้สึกอะไรแล้ว hey, hey, เอาชิบหายเฮ้พวกนายออกห่างจากเขาเดี๋ยวนี้ เอาตดโกนงั้นก็ชิบหายแล้วครับ,บคำพินัยไปช่วยเอเจเดี๋ยวนี้ไม่คุณอย่าเพิ่งยอมแพ้ดิคำพินัยไม่นี่ไม่ใช่เวลานะอ,าออกไปโอ้โหเคนนี่โอ้โหโอ้เคนนี่ อุตรารอดมาตั้งแต่ซีซั่นสองโอ้ยอมสละชีวิตนะครับเพื่อช่วยคอมเมนท์ทายกับเอเจนะครับโอ้โหอุตรารอดมาโผล่มาแค่เนี้ยนะตื่นมาทริปเขาคงโม,โมโหหน้าดูเลยนะเนี่ย เขาจะทำอะไรกับคุณบ้างอะเขาคงไม่ทำอะไรหรอกก็แค่ตะคอกใส่เนีดยหน่อยแล้วมั้งว่าแต่ไอทิปกับเอเลนอร์นี่มันเป็นอะไรกันนยอาจจะเป็นพ่อลูกกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับยังไงสถานที่ข้างหน้านั่นใช่ไหม อ๋อใช่แล้วโอ้ชีดโอ้โหถล่มเละเลยนะครับแต่ยังจำไม่นี่ได้อยู่นะครับยังจำป้ายทางเข้าได้อยู่คือที่นี่นี่แหละโอ้เหมือนฝูงซอมบี้มันผ่านมาทางนี้แล้วนะครับถล่มเละเลยโอ้พระเจ้าพวกมันจะต้องมากันเป็นร้อยเลยทีเดียวแต่เคสเขารู้วิธีเอาตัวรอดดีในสถานการณ์อย่างนี้นั่นอะไรเนะี่ย อ๋ออ๋อนี่ไงไอท้ที่เอาไว้เฉาะหัวอคิวครับซับเลยนีม่มาถึงก็ได้ลองเลยไอนะอันนี้ของมารีนะครับคือสาเบลของมารีนี่ไงโอ้พระเจ้าเธอปลอดภยัย ฉันไม่อยากเชื่อเลยก็คุณบอกฉันในหาที่หลบแล้วอยู่เงียบๆอายุเฮิร์ตแล้วไงเธอเป็นไงบ้างปลอดภัยดีใช่ไหมไม่เจ็บใช่ไหมเอ่อฉันสบายดีแล้วเคทกับน้องชายเธอเขาอยู่ไหนพวกเราพัดหลงกันน่ะเพราะพวกฝูงซอมบี้ไล่มาเคทเขาตะโกนให้ฝูงซอมบี้ไปไล่เขาฉันก็เลยหนีมาได้เนี่ยแหละแล้วพวกเคทเขามุ่งหน้าไปทางไหนล่ะเราไปพาตัวน้องชายของเธอกลับมากันเถอะ โอ้รถตู้พังเลยไม่มีร่องรอยของพวกเขาเลยคิดว่าพวกเขาน่าจะไปที่อื่นกันแล้วเฮ้ยเคสเอ้านี่ไงครับอยู่ในรถบรรทุกนะโอ้อยู่กันครบเลยสองคนนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งยิง เขาพูดถูกถ้ายิงอาจจะโดนคนในรถก็ได้เอ้าชิบหายเอ้ยลบโอ้โหไม่ลบสับหัวเลยเอาครับได้เวลาเฉาะหัวครับโอ้สบายแค่มีสองคนนี้คิวนี่ครับโอ้ขมิ้นททยนี่สายเถื่อนเนี่ย เยอย่าอย่าทำนางเอกเราอย่าเรียบร้อยครับภายในเวลาอรวดเร็วเฮ้ยเธอหาเราเจอเป็นไงบ้างโอเคไหมนายดีใจไหมที่ได้เจอฉันเอามาหวานเลยตอนนี้เฮ้มีให้จูบด้วยชุบหายไม่เอาไม่ฉันดีใจที่ได้เจอทุกคนโอ้ โอ้เธอจูบไปนี่เป็นไงเนี่ยนี่คือเมียพี่ชายหรอเนี่ยอีกอย่างเรามีคุณหมออิเลนร์คนสวยอยู่แล้วนะครับฉันจะตามหาเธอให้ได้ฉันสัญญาเธอยาเอาน้ำโมกมาปั้นื่้ฉันได้ไหมเนี่ยเราคิดว่าเราต้องตายไปซะแล้วเอละเรื่องแย่ๆทุกอย่างมันจบลงแล้ว ฉันก็แค่กลัวน่ะเฮ้ฟังนะนายไม่ต้องกลัวเอาลองไห้แล้วฉันโดนเศษจากข้างในรถบรรทุกบาดมืออะอย่างน้อยก็ไม่ได้โดนกัดแล้วนะเอเลนอร์ฉันคิดว่าเธอคงมาช่วยฉันตรงนี้ได้นะโอเคฉันเป็นหมอนะเดี๋ยวฉันทำแผลให้ ง่ายเป็นไงรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหมเร็วเกินทำแผลแล้วแม่เด็กถือปืนนี่เขาคือใครเนี่ยเธอช่วยชีวิตฉันไว้เขอขัดขวางไอ้พวกที่ลักพาตัวฉันไปยไงหลังจากนั้นเธอก็พาฉันมาที่นี่แหละเธอชื่อคามนไทอดีใจที่มีโอกาสได้ช่วยอ๋อขอบคุณมากจริงๆนะ มีเมืองอยู่ใกล้ๆนี้ที่นั่นปลอดภัยไปกันครับโอ้ฮาวิ่งพวกเขามีน้ำร้อนไหมฉันอยากอาบน้ำร้อนอ่ะชัวร์ครับอ่ะฉันคิดว่าพวกเขามีนะ ดูคุณมีความสุขนะใช่แล้วฉันมีความสุขส่วนใหญ่พวกภารกิจค้นหาและช่วยเหลือเนี่ยมักจะไม่ได้จบลงได้ดีอย่างนี้นะแล้ว่าฉันคงเป็นผู้ชายที่โชคดีโชคดีไม่ที่สุดเลยลหละตอนที่เรากลับถึงเมืองเพชรขอดนายเป็นหนี้ฉันอยู่นะฉันยังไม่ลืมหรอกเออต้องมะไร ไม่ต้องห่วงหนะฉันก็ไม่ลืมเหมือนกัน find, ฉันรู้มันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายที่จะหาหรอกแต่ว่าอ๋อเฮดโฟนนะครับนี่ไงเราเอาถ่านมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยนี่ครับ <Thanks. S 1> ขอบคุณมากเฮ้ยเฮ้ยนี่ชิพายเฮ้ยมาลีนี่เดี๋ยวนะ โอ้โห oh, โจรมาครับโอ้โ oh, หมาลีโดนยิงตายอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหโอ้ทำเนื้อเรื่องโหดร้ายมาก <c oughs> ฉันจะไม่ทิ้งเขาเอาอย่าวิ่งไปเคสโอ้โ oh. ห <c oughs> ชิบหายกว่าเดิมนะครับ <c oughs> เคสโดนยิง เอาอีกแล้วยาโอ้จะวิ่งไปโดนยิงกันทุกคนเลยไงเนี่ยอื้เอาครับวิ่งหาครอบครัวหรือยิงคืนยิงคืนสิครับวิ่งไปก็ตายดิครับเดี๋ยวเราต้องยิงมันคืนนะครับอย่างน้อยก็ลดจำนวนมันลงกันน<ป>ี่โอ้โกหกลางหัวเลย มาีโอ้เนื้เรื่องนี้ช็อกเลยฉันรู้ฮาวิ่แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลานะนะเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อนแล้วตอนนี้เคทก็โดนยิงด้วยเราต้องช่วยเธอก่อนอะไรดีวะเคทเธอเป็นไงบ้างฉันสบายดีจริงๆนะ ไม่เธอไม่ได้สบายดีหรอกเธออยู่ได้ไม่นานเราต้องรีบรักษาเธอพวกเราจะอยู่ที่นี่นี่เธอจะบ้าหรือเปล่า,า,า,ลาพวกเขาฆ่าคนในครอบครัวของคุณและถ้าคุณไม่หยุดเขาตอนนี้แล้วก็พวกเขาก็จะตามมาเก็บคุณอีกครั้งเราให้อิอลิโนช่วยเขาออกไปส่วนนายอยู่่วยฉันที่นี่ไม่นะฮาว่คุณต้องมากับพวกเราฮาว่ได้โปรดเอ่อ ต้องอยู่สู้กันครับแล้วก็ปล่อยให้ครอบครัวเราหนีไปไปรอชั้นที่เพตันฉันไม่เป็นไรหรอกเดี help, ๋ยวแล้วยิงใส่มันจนกว่ามันจะเลิกยิงเรา <'m> อโอ้โหโคตรแม่นกอมเมนท์ไทยเฮ้ยเราเบิร์ดชิบหยฮาวิ่ยอย่าอย่าอะไรเราโอ้ โยนคืนครับอ,อ้าวอ้าวจบเอพิโซดหนึ่งนะครับโอ้โหจบด้วยการปาลาระเบิดคืนเมื่อกี้เหมือนปลาไปได้แค่ครึ่งทางแล้วมันก็ระเบิดแล้วนะไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไรไหมแต่ว่าถ้าไม่ไปหยิบปลาออกไปก็ตายกันหมดนะครับทั้งเราแล้วก็คาเป็นไทยอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ของที่เราได้เลือกนะครับ 57%เราปล่อยให้ไอ้ผู้ลายที่จับตัวเราหนีไปนะครับอันนี้5%คือเราพูดความจริงคน95%เลือกเข้าข้างคอมเมนทายอะคิดดู46%เลือกหนีออกมาตอนกลางคืนนะครับอันนี้83%เลือกที่จะอยู่สู้ต่อเลยนะโอ้โหโอเคครับสำหรับเอพิโซดหนึ่นี่ก็จบลงแล้วนะครับถือว่าสนุกมากเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ